สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับบ้านพูลวิลล่าอีกหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านขนาดไซส์ครอบครัวหรือว่าไซส์ปาร์ตี้เล็กๆเป็นบ้านพูลวิลล่า2ห้องนอน2ห้องน้ำที่นี่ซีสเคปพูลวิลล่า ห่างจากทะเลแค่1กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในกันว่าบ้านสวยขนาดไหนไปเลย เปิดเข้ามาอันดับแรกเราก็เจอแบบนี้เลยเป็นโซนของโซนกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะปิงปองตรงนี้สามารถมาเล่นจอยๆกับเพื่อนๆได้เลยและด้านหลังนะครับเป็นมุมถ่ายรูปเล็กๆก็คือมีป้ายบ้านซีสเคปพูลวิลล่าสามารถนั่งถ่ายรูปหรือว่านั่งเล่นนั่งกินอาหารกินขนมได้เลย ด้านข้างตรงนี้เขาจะมีเป็นเตาปิ้งย่างให้นะครับเป็นเตาแบบนี้เลยถ่านก็สามารถสั่งกับแม่บ้านได้เลยนะครับพร้อมกับถังน้ำแข็งสามารถแช่น้ำแข็งได้ ขวามือหลังจากเปิดเข้ามานะครับก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเขาขนาด2x8 เมตรนะครับสไลเดอร์เขานะครับกว้างราวๆ 2.5 เมตรนะครับสระด้านบนนะครับก็จะเป็นอ่างจากุซซี่นะครับเป็นสระจากุซซี่แล้วก็เด็กๆสามารถลงเล่นได้ นี่นะครับเปิดเข้ามาในบ้านเราก็จะเจอกับโต๊ะสนุกก็คือเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยทุกคน ฝั่งซ้ายมือถัดจากโต๊ะสนุกนะครับตรงนี้จะเป็นโซนของห้องครัวห้องครัวก็คือเป็นแบบนี้เลยมีซิงค์ล้างจานแล้วก็มีเตาแก๊สให้ ส่วนตรงนี้จะมีไมโครเวฟเครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็ตัวหม้อหุงข้าว ตู้เย็นนะครับก็เป็นขนาดพอดีสำหรับ8คนเลย สามารถแช่น้ำได้เยอะมาก ข้างๆกันก็จะเป็นโซนของโต๊ะทานข้าวนะครับ นี่ สามารถนั่งได้ถึง4คนเลย ต่อไปจะพามาดูโซนนั่งเล่นด้านนอกนะครับ นี่ตัวนี้ก็คืออยู่ข้างกับโต๊ะสนุกเลยก็จะมีเป็นโซนนั่งเล่นให้แบบนี้มีเก้าอี้สามารถมานั่งจิบกาแฟหรือว่านั่งเล่นกับเพื่อนได้เลย ยังไม่หมดนะทุกคนตรงนี้ก็มีด้วยก็คือเป็นโซนเก้าอี้แบบเคาน์เตอร์บาร์นะครับเก้าอี้ก็คือแบบสูงมากทุกคน โซนนี้ก็คือสามารถมาถ่ายรูปหรือมานั่งชิลกับเพื่อนๆได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นโซนทีวีของห้องนั่งเล่นนะครับเขาก็มีทีวีมีโซฟาแล้วก็มีไฟเทคพร้อมกับคาราโอเกะสามารถมาร้องเพลงกับครอบครัวหรือเพื่อนๆได้เลยครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นไปก็จะมีเป็น2ห้องนอนก็คือเป็นห้องนอนซ้ายกับห้องนอนขวาแล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวมาดูห้องนอนห้องที่1ฝั่งซ้ายมือกันครับ ในห้องนี้นะครับก็จะเป็นเตียงขนาด5ฟุตให้1เตียงเลยแล้วก็เป็นเตียง2ชั้นเป็นเตียงขนาด 3.5 ฟุต ในห้องนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นประตูเชื่อมไปห้องน้ำส่วนกลางได้ เปิดเข้ามาเป็นแบบนี้เลยเขามีกระจกบานใหญ่มากแล้วก็เป็นตัวของอ่างล้างมือ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำเป็นกระจกแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ฝักบัวครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2ฝั่งขวามือนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับห้องนี้คือเป็นห้อง master bedroom ก็คือใหญ่มากทุกคนเปิดเข้ามาจะมีเตียงขนาด6ฟุตให้ถึง2เตียงเลย และพิเศษเลยนะครับห้องนี้ก็คือเขาติดกับสระว่ายน้ำเลยสามารถเปิดกระจกออกมาแบบนี้ได้เลยครับ ออกมาจะอยู่ติดกับอ่างจากุซซี่เลย เรามาดูห้องน้ำของห้องนี้นะครับมีห้องน้ำให้ในตัวก็คือด้านในมีกระจกบานใหญ่ๆให้เลยแล้วก็อ่างล้างมือ นี่ที่พิเศษเลยคือห้องนี้เขามีอ่างอาบน้ำให้ด้วย อ่างอาบน้ำเขานะครับด้านบนก็คือจะเป็นกระจกด้านแบบนี้เลยก็คือแสงจะส่องผ่านเข้ามาห้องน้ำคือสว่างมากแล้วก็ได้บรรยากาศ feel แบบหรูหรามาก ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำตอนเย็นและกิจกรรมอื่นๆอีกไว้เจอกัน นี่นะครับทุกคนสำหรับบ้านพูลวิลล่าซีสเคปพูลวิลล่าห่างจากทะเลแค่ 1 กิโลเมตร พร้อมกับสระว่ายน้ำและสไลเดอร์ หน้าบ้านมีโต๊ะปิงปอง แล้วก็มีมุมนั่งเล่นมุมถ่ายรูปให้ เป็นบ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำในตัวบ้านเขามีเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ แล้วก็โซนห้องนั่งเล่นเป็นโถงใหญ่ๆเลยครับทุกคนมีทีวีมีคาราโอเกะห้องครัวก็มีอุปกรณ์ให้ครบครัน มีโต๊ะอาหารด้านใน และส่วนของห้องนอนก็คือเป็นห้องนอน 2 ห้องนี้ก็คือเป็นห้อง 2 เตียงขนาด 6 ฟุต แล้วก็ห้อง 1 เตียง พร้อมกับเตียง 2 ชั้น มีห้องน้ำส่วนกลางให้ 1 ห้อง แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวอีก 1 ห้องครับ สระว่ายน้ำเขาขนาดกว้าง2คูณ8เมตรนะครับ แล้วก็มีอ่างจากุชชี่ให้ก็คือเด็กๆ สามารถลงเล่นได้ด้วย บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านขนาดไซส์ครอบครัวหรือว่าปาร์ตี้เล็กๆนะครับ ราคาก็คือราคาคุ้มมากทุกคน ราคาไม่เกิน 4 ใบแดงต่อ 8 คน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook TikTok ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่สนใจจองพูลวิลล่านะครับ สามารถแอดมาที่ LINE แอดนี้ได้เลย หรือว่าสามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ครับ ไว้เจอกันบ้านหน้านะครับ ว่าเราจะพาไปบ้านหลังไหน บ๊ายบาย